ทางทะเลไป
ไปทางวะ
ทะเลกว้างใหญ่ ได้เลย
รู้ไทยไป มึงสิยุ่งเนี่ย
อืม
ไทยมาบ้างไง มีแฟลชเข้าหมดแล้ว
ทายบ่นี่
พอว่าถือไว้สั้นแหละไทยวิดีโออยู่
อ๋อ วิดีโออันนี้คือบ่แดง
ฮะ
มันคือบ่สีแดง
ใช่
เรากดมันคือบ่สี
เดี๋ยวเวลานี่ดิ หนูปรับแสงไว้แบบนี้ปรับโหมดประหยัด
อ๋อ เอาอีหยังวะ <laughs>
<laughs> รอเจ๊รอเจ๊
ตอนเราออกมาเราออกมากี่โมง
น่าจะ4 โมงจะ 5 โมง4
ดูค่ะ
โมงครึ่งน่าอยู่มายังรถเรามายัง มีป่ะ มาแล้ว
นี่นะ
ใช่
ออกจากท่าเรือมาแล้วครับรับเสด็จ
ใช่ 7468
ไป ขึ้นรถ
โอเค